สวัสดีครับ ปราโมทย์ โอภาสมงคลชัยนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตในที่อับอากาศครับ เผอิญมีโอกาสได้อ่านข่าว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาหกสี่ นะครับ ก็ สองวันที่ผ่านมานี้เอง ก็พบว่ามีเหตุการณ์เสียชีวิตในบ่อบาดาลครับ ทั้งหมด สาม ศพ โดยเป็นคนงาน สาม คน ซึ่งได้รับการว่าจ้างจาก นายจ้างเนี่ยให้ลงไปขุดบ่อบาดาล ซึ่งมันมีความลึกประมาณ สิบสี่ เมตรครับ แล้วก็ขณะที่ขุดลงไปเนี่ย ก็เริ่มมีสภาวะที่ขาดอากาศหายใจ ในนั้นนะครับ โดย สอง คนที่ลงไปเนี่ยก็มีอาการรู้สึกว่าอากาศมันไม่พอละ ก็เลยเปิด ตัวระบายอากาศด้านบนช่วยให้หายใจ ได้สะดวกมากขึ้นครับ แต่ปรากฏว่าการเปิดระบบระบายอากาศตรงนี้มันกลับไม่ได้ช่วยอะไร ก็ทำให้ทั้งสองคนหมดสติครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็ลงมาช่วย สุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งสามคนเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในบ้านเรา ทั้งๆที่เรามีกฎหมายอับอากาศที่เข้มงวดมากนะครับ เผลอๆผมมองแล้วเนี่ยเรื่องของมาตรการ ของเราที่มีเนี่ยกฎหมายไทยตรงเนี้ย อาจจะดีที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งมีขั้นตอนมีกระบวนการมากมายเลยทีเดียว แต่สุดท้ายมันก็ยังเกิดขึ้นครับ ผมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าการเสียชีวิตตรงเนี้ยเกิดจากการที่ทั้งสามคน มีประสบการณ์ครับ แล้วก็ทำแบบเนี้ยมานานมากละ โดยเฉพาะ การลงไปในหลุมลึกๆตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาเคยลงไปลึกกว่านี้อีก แต่ครั้งเนี้ยกลับไม่รอดครับ รวมไปถึงบางคนที่ทำงานในเนี้ยนะครับ ก็คือจะดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เราต้องเข้าใจนะครับ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะสูญเสียความร้อนได้ง่ายกว่าคนปกติ โดยเฉพาะในฤดูร้อนเนี่ย คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นลมง่าย มากขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมศึกษามานะ ว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์สาเหตุเหล่านี้เกิดขึ้น ส่วนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าการทำงานเนี่ย ด้วยความเคยชินนะครับ มันย่อมนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ครับ แล้วก็ทุกครั้งถ้าลงไปทำงานแล้วเจอภาวะปกติ สิ่งที่ต้องทำก็คือควรจะหยุดงานทันทีครับ แล้วก็รีบออกจากพื้นที่นั้น ในทันที ก็เพราะว่ามันมีบรรยากาศอันตรายเกิดขึ้นนะครับ เราก็ควรที่จะรีบออกมา ไม่ควรอยู่ต่อครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้ อยากให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในที่อับอากาศ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ในสถานประกอบการหลายที่เนี่ย จปหลายคน ผู้บริหารหลายท่านเนี่ยก็กำลังให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างดีนะ ดังนั้นก็ช่วยกันครับ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้เป็น หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งครับ มันเป็นหน้าที่ของทุกคนทุกระดับ แล้วก็ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเข้าถึงทุกคนครับ ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในสถานประกอบการ หรือบุคคลที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ชาวบ้านทั่วๆไป ถ้าไม่มีโอกาสเข้าถึงทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ช่วยนำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ ให้คนที่ไม่มีโอกาสได้เข้าถึงสื่อ เข้าถึงความรู้ด้านความปลอดภัยเนี่ย ได้เข้าใจ มันจะได้ไม่เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้อีกนะครับ อุบัติเหตุมีไว้เรียนรู้ ความปลอดภัยมีไว้ป้องกัน สวัสดีครับ